นี่คือภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญฟอร์มยักษ์ต้อนรับปี 2025 ผลงานของผู้กำกับคุณภาพ เจ้าของผลงานรางวัลออสการ์อย่าง Braveheart และ Hacksaw Ridge จับแอคชั่นสตาร์ Mark Wahlberg ปรับโหมดสู่วายร้ายโคตรจิต ทะยานสู่ความระห่ำและเป็นส่วนหนึ่งของไฟลต์นรก แบบไม่ให้คุณได้พักหายใจ เรื่องราวของเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องเดินทางส่งตัวพยานคนสำคัญ ด้วยไฟลต์บินลับผ่านดินแดนรกร้างของ阿拉สกา แต่การเดินทางครั้งนี้กลับกลายเป็นการเอาชีวิตรอด เมื่อนักบินคนเดียวบนเครื่อง กลายเป็นโคตรนักฆ่าที่ปลอมตัวมาเพื่อฆ่าปิดปากทุกคนในไฟลต์นี้ มหึมาความมันบนน่านฟ้าสูง 10,000 ฟุตจึงได้เปิดฉากขึ้น
I'm gonna enjoy this.
ไม่มีนักบิน ไม่มีทางให้หนี ไม่มีที่ให้แลน
Y'all need a pilot?
FlightRisk นรกยึดไฟลต์ 23 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ทะยานสู่ความระทึกในระบบปกติและ MX4D